อันนี้อย่างนี้ครับ ลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อืมทรงผมหล่อมากเลยครับวันนี้
อืม อืม คล็อกสูง
ลุงไม่เอาข้างออกเลยอะ
เขาให้เอาแบบนี้
อ๋อ
อ่าเขาบอกว่าเป็นทรงคล็อก
ทรงครอก
คล็อกสูง
ทรงเอ่ออเมริกันครับ
อืม
ทหารอเมริกันอเมริกันอ่า
ทรงอเมริกันเลย เขาเรียกคล็อกสูง แต่ป้าแตนเรียก ทรงพบมล
คืออะไรครับ
ผู้บังคับบัญชาเมียและลูก
อ๋อ
อืม
ป้าอยู่ในบ้านเหรอ
ในบ้านทำกับข้าวให้ลูกอยู่
อืมลุงเตรียมสวดมนต์นะครับ
นี่ก็รอเขามาสวดมนต์เนี่ยมาแล้วหนึ่งอ่า อืม
เดี๋ยวมีของมาฝากลุงนะวันนี้
ครับชัยชาแนล
เดี๋ยวไปเอาของมาให้ลุงครับเซอร์ไพรส์ลุงนะครับลุงต้องตกใจแน่ครับ
สาธุสาธุ เดี๋ยว
ย่าหนิงมาแล้วนะครับ คนแรกนะครับ
ทำดีทำไมหมายมากจัง ก็ไปถามคนที่เขาร้องนะครับ
เมกสตอรี่
ถามคนที่เขาร้องเรียนผม
ป้าสวัสดีครับ
ต้าแต่เอ็ม
กินข้าวป่ะพี่
ลุงทำลุงทำลุง
สวดมนต์สวดมนต์
อ่ะถ่ายแล้วป่ะ
นี่ครับ เดี๋ยวเอาของมาฝากลุงนะครับ เนี่ยบรรยากาศล่าสุด ที่หน้าบ้านนะครับ เดี๋ยวมีของมาเซอร์ไพรส์ลุงนะครับนี่ทุเรียนนะครับ ทุเรียนทุเรียน ป้า
อะไรเนาะใครมีอะไรมา
ของฝาก
นี่ยังบันเป็นป่าจอยไปนั่นไปจะเอาทุเรียนมาให้อะ
ให้เนาะ อืม แต่
โอ้กิน
กินแล้วลูกข้าวบวน
อันนี้เป็นฤดูกาลหรือเปล่าครับ
ลืมๆเลย
ฮะ
เห็นทั้งวันเลย
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่ากินทุเรียนแล้วอ้วนก็บอกเดี๋ยวป้าจะลองกินดูเพราะตอนนี้ใจขอบคุณมากแต่เอ็ม
โอ้
ครับ
อ่านี่สวดมนต์กับลุงไหมเนี่ย
อยู่นี่แหละครับ
ไม่ระวังนะอ่ะ
เนี่ยบรรยากาศล่าสุดนะ เมื่อกี้ก็ไปกวนวงข้าวมานะครับ
ฝากติดตามช่องลุงสตอรี่ด้วยนะครับไม่รู้ว่าทำช่อง
กวนลุง เอาให้ป้าแล้วนะครับ
ครับ
เป็นทุเรียน
ครับ
ให้ทุเรียนมาฝากน้องน้ำมนต์นะครับ
เจ๊สีไปแล้วบ่เจ๊สีขึ้นมาคอมเมนต์ตั้งแต่ต้นต้นคลิป เจ๊สีเข้ามาอยากฟังเพลงบ่แล้วก็ออกไปบ่
อ๋อ พี่มุกดานะ
อืม
สรุปแล้วเพิ่นชื่อสีหรือชื่อมุกดา
อ้าวเขาเรียกเจ๊สีหัวฟู
ผมว่า
ที่มุกดาไง มุกดาไกลบ้าน
ลุงคุยกับ FC นะครับ
อ้าวจาอาร์ตมาไหมวันนี้
อาร์ตติดราชการครับ
ติดอีกแล้ว
ครับ
โน้ยนะ
งานเยอะครับน้อง
อ๋อ ดีแล้วดีแล้ว
ครับ
นะจะได้เลื่อนปีเดียวสามขั้นเลย
<laughs> จะได้ติดหมวดเหมือนหมวดปาล์มแคนดิเดต
หมวดปาล์มกับหมวดอะจ่าอาร์ตหมวดปาล์มนะครับ
แคนดิเดต
ภารกิจเยอะ ว่างแต่งานนั่นก็จ่าเอ็มนี่แหละ ว่างงานตลอด
เสาร์อาทิตย์ครับลุงเสาร์อาทิตย์ครับ
แล้วไปทำอะไร
ลุงมีคนมาหา
คลิป ไปคลิปอะไรที่ว่านางรำดีดไหน่ะ
อ๋อ พอดีเขามาถ่ายรายการครับ
อ๋อ ใครมาหาอีกอะ
ผู้พันอะไรบ้างผู้พันชู
อืม จะมาสวดมนต์เหรอ
เขา เขามาถ่ายรายการอยู่ที่ค่าย
อืม
<laughs> ก็เลยไปแจมกับเขา
แล้วนี่ใครมาผู้บัญชูป่ะ
ใช่ครับ แกก็จะมาสวดมนต์ด้วย
อืม
นี่ครับ พี่ชูหรือว่าผู้พันชูนะครับมาแล้วนะครับ จะมาร่วมสวดมนต์กับลุงนะครับ
แล้วพวกพี่พิไลวันล่ะ มายัง
ยังไม่เห็นครับ
วีองวีออสไปดู
ตอนนี้เห็นย่าหนิงคนเดียวครับ
แม่ตามมาดิ
หมอกลงครับลุง
พี่วีองวีออสอ่าไทยบ้านนอกเด้อนะ พี่เบาต้อยนะ พี่พิลาวันชาแนลแอนแฟมิลี่อยู่ไหนเอ่ย
กาดนะครับ
นะ
ต้องใส่เสื้อแดงอีกผู้พันได้คือเก่าล่ะ
อืม
อืมครับ ผู้พันมาแล้วนะครับ เอาไปสัมภาษณ์ผู้พันหน่อยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาหาลุง
พอดีแวะมาเยี่ยมลุง
อ๋อ ได้ครับ เชิญครับเชิญครับเข้าเข้าไปได้
เดี๋ยวรอ เอาได้ไหม
ได้ครับ
เดี๋ยวรอลุงไอ้นี่ก่อนปะรอ
ไม่ลุงให้เข้าไปเลยครับ ได้
เอาบอกเลยนะ
ครับ ผมบอกแล้ว ว่าผู้พันสุดหล่อมาหา
เขาแขนครับ
ได้ได้อีกคลิปวันนี้
ไอ้ไอ้ไอ้นั่งข้างซ้ายเป็นก็ได้
ฮะค่อยปะ
ตาม
ลุงสวัสดีครับ
เป็นคลิป
สวัสดีครับ ครับ
มีใครมาหาลุงตอน
ที่ที่ลงโทรผิดเมื่อสักครู่เนี่ย
ค่ำ
ผมอยู่โกสูงแล้ว
นะครับ
ครับ ผมอยู่ที่
อันนี้ผู้พันชูมาสวดมนต์ด้วยนะครับอ่ะส่องให้ดูหน่อยแล้ว FC จะไม่เชื่อ
อืมเอาตายแล้ว มีพยานหลักฐานแล้ว ทีนี้ไปไม่แนะไม่ได้แล้ว
ครับ
สวัสดีครับ
ทหารบุกบ้านนะครับตอนนี้ ทหารบุกบ้านลุงพล
ผู้พันมาทั้งจ่านะครับวันนี้
อ๋อจ้า
อืม
ทหารบุกบ้านลุง
ตายแล้ว
เอ่อท่านผู้พันก็มาหาในพลครับผม
ครับผู้พันเข้ามาหานายพล
อ่าผู้พันมหา
ต้องครับ
มาสวดมนต์กับนายพลนะครับอืม
นิพนธ์ เสร็จเลยผู้พัน
อืม
น่ะมีพยานตั้งหลายพันคนนะเนี่ยอ่า
สามพันห้าครับอยู่ตอนนี้
โอ้โห
ใช่หลายพันคนเลยทีนี้มีพยาน
อืม ดูครับลุงไล่สดครับ
นะ
เพราะฉะนั้นต้องสวดมนต์ด้วยแล้วทีนี้
โหทางทางนู้นก็มีตำรวจครับ
นะครับ
นู่นนะตำรวจโอ้โห
อ๋ออันนี้ พ่อหมวดครับ
อันนี้ผู้หมวดนะคะ
พ่อหมวดปืนครับ
มีในพลในพันโอ้โห
อืมครบหมดเลยครับ
แล้วก็จ่า
และและเราคือ
คุณลุคุณลุงครับ
จ่าครับ
จ่า
เขาจะจำผมได้ไหม
จ่าจ่า
ยังไง
อ่าอันนี้ในร้อยค่ะในร้อย
โอ้ยจ่านี่ระบูแล้วครับ
จำได้ครับ
เออ
ถ้าขึ้นไลฟ์บ่อยๆเขาก็จำได้ครับ
เออจ่าเอ็ม
จ่ามีแต่คนมึนๆนะครับ
ลุงยังไม่บอกเลยลุง
นี่ไงผู้พันชูเขาบอกนั่นนะ
นั่นเขารู้จักอยู่
ไม่เอ่อ
ทางนี้จะย้อนแสงนิดนึงนะเหรอว่าทางนี้
ขอขออนุญาตแนะนำช่องด้วยได้ไหมครับ
ได้ครับแนะนำเลยครับ
อ่าแนะนำเลยค่ะ
ลุงลุงพลแนะนำดีกว่าไหม
ผู้พันชูมาด้วยเหรอครับ
ป๋าสวัสดีครับ ป๋าฟื้นดีครับ
ช่องช่องนาชู Channel ครับ
อ้าวเป็นนาแล้วครับ ไม่ใช่ผู้พันแล้วครับ
ไม่ฮะเป็นน้าครับ ผมเพราะว่ามีลุงแล้วอะไรเนี่ยเป็นน้าครับ
ก็ต้องเป็นช่องผู้พันชูเลย
ฮะ
นะ
อะไรนะ
ต้องช่องผู้พันชู
ผู้พันเลยเหรอ
ครับเป็นผู้พันเลยครับ
รายงานตัว
ได้นะครับได้นะ
ลุงมารายงานตัวแล้ว
นะ
โอ
ค่ะ
อันนี้จะเปลี่ยนครั้งที่เท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
้ยน่าแต่ให้เรียกเอาเนาะ
FC ไปเรียก
ต้องให้เรียกเอาแล้ว พี่พี่ละวันละมายัง นี่องค์องค์เราครบหรือยังเนี่ย
เหลือวีออสใช่ไหม
เดี๋ยววีออน
วีออสไทยบ้านนอกเด้อ
อ๋อแต่บ้านนอกกลับแล้วค่ะลุง
มา ไม่นี่ไทยบ้านนอกกำลัง
กลับไหนอ่ะ
เออกลับเอาขยะเอาขยะไป
มาแล้วมาแล้ว
จะสี่พันแล้วเหรอ
ทิ้งค่ะ
มาแล้วค่ะ
ไปทิ้งไกลเลยค่ะลุง
โอ้จะสี่พันแล้ว
อินดาสตอรี่นะครับครับ
นู่นนะคะอีกสองวัน
นาชูมาแล้ว
นาชูมาแล้วอ้าวเนี่ย
แม่สวัสดีผู้พันชูแล้วนะ
เนี่ย เนี่ย
โอเคนะครับ
ช่องผู้พันชูเห็นไหมครับเขาเชียร์อยู่
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ